สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวนะคะ
เลิฟค่ะ และนี่คือ ยี่สิบสี่ Favorite ของพี่มิวแล้วก็เลิฟครับ การกิน
<laughs> โอเค น่ารักค่ะ
เท่ค่ะ อบอุ่นค่ะ
นิ่งเลย
อ้าว
<laughs> ก็ชอบที่เขาเป็นคนที่มี plan เสมอแบบว่าทำอะไรเขาก็จะวาง plan ค่ะ น้องเลิฟค่ะ
พี่มิวค่ะ
หรือว่าเด็กหญิงค่ะ
<laughs>
จะบ้า
โอ้ยเลิฟชอบเลขเจเจค่ะ ช่วงนี้ชอบฟังเพลงของเจนนี่ เจนนี่แบล็คพิงค์
ช่วงนี้ชอบฟังเพลงเอ่อของคนที่ชื่อ นึกชื่อไม่ออก ไอยูแล้วกันง่ายดีไอยูค่ะ
เพลงเจนนี่ค่ะ อะไรนะ Like Jennie ค่ะ ใช่
ช่วงนี้ชอบฟังเพลงพยายามกับเพลง Honey ค่ะ พี่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ
พี่เต้ยจรินพรค่ะ โอ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์เลยอะ
ชอบดูอนิเมะ
โอ้มี โอ้อนิเมะเหรออนิอนิเมะเรื่องอะไร
อนิเมะจริงๆชอบหลายแนวเออหลายเรื่องมากต้องบอกเป็นแนวแล้วกันแบบลุยๆบู๊ๆหน่อยหรือว่าน่ารักน่ารักไปเลยค่ะ
เรียกว่า plan ที่อยากดูละกัน ที่ไอยูเล่น
อ่าใช่
When Life อะไรสักอย่าง
ดูดู
เออใช่ใช่
สักอย่าง
Little Twin Star ค่ะ
แม่มดน้อยโดเรมีค่ะส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆค่ะ
ข้าวมันไก่ไม่ก็ข้าวต้มจืดๆอะไรเงี้ย
นอนค่ะ
ช่วงนี้ถ้าเกิดไม่นอนก็ทำขนมค่ะ
ชอบไปแบบธรรมชาติค่ะ
โอ้ชอบทำไปธรรมชาติทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แว่นตาค่ะ
ชอบสร้อยค่ะ อืม layering vintage ค่ะ
ชอบแบบ oversize ค่ะไปวิ่งค่ะ
กอดแมวค่ะ ให้เกียรติจริงใจซื่อตรงค่ะ
เอาเรียวเลยก็วันนี้ว่าเหนื่อยแล้วพรุ่งนี้เหนื่อยอีกค่ะ
<laughs>
ตัวเองค่ะ
อืมตัวเองเหมือนกัน
จากที่เคยแสดงมาก็โอ้โหยากเลยเพราะว่าชอบทุกตัวละครเลย
อืม
เอาล่าสุดละกันองศาค่ะดูเป็นเด็กจ่องดูแบบเป็นตัวเองเยอะดี
เออเลิฟชอบเพลงใน Home School ค่ะ รู้สึกว่าได้ท้าทายแล้วก็ได้เจอตัวละครใหม่ๆค่ะ ไม่เป็นไรพี่มิวเอาใหม่มีสติ นี่
น้องเลิฟเดี๋ยวเราได้กินข้าวแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะก็ชอบที่แบบได้เจอคนใหม่ๆค่ะแล้วก็ได้ไปหลายๆที่ที่อยากไปค่ะ
ของเลิฟได้เจอคนหรือใครใหม่ๆในร่างกายเราค่ะ ความธรรมชาติ
ชอบความ อืมใช่ชอบความธรรมชาติที่แบบพอมันประดิษฐ์ปุ๊บมันจะยากละ <laughs>
อืมรู้สึกว่าพออะไรที่มันเป็นธรรมชาติมันสบายตัวแล้วมันก็อยู่ตลอดไปค่ะ เราความชอบเหรอยังกินส้มตำกับเลิฟได้อยู่ไหม
กินได้อยู่แล้ว
แต่
ถ้าถ้าปวดท้องก็แค่ admit แค่นั้น
โอเค
พร้อมที่จะไป weight กับพี่หรือยัง <laughs> โอ้ย
เอ้าทุกวันนี้ก็เวทอยู่ยกสี่สิบแปดโลนะคะ
ว้าวพูดแล้วนะ รอดูค่ะ คลิปน้องเลิฟยก สี่สิบแปด กิโล
ก็ฝากด้วยนะคะคุณวานร้านชำใกล้ได้ดูแล้วเร็วๆนี้ค่ะก็ถ่ายไปมากกว่าครึ่งเรื่องแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตของพวกเราหลายๆคู่
ใช่ เป็นรวมแก๊งสาวๆนะคะอาจจะมีเซอร์ไพรส์
แล้วก็ขอฝากอีเวนท์ที่แบบจะเข้ามาในเร็วๆนี้หรือในอนาคตด้วยนะคะ
ค่ะฝากติดตามพวกเราได้ครับบ๊ายบาย